วันนี้ One day Trip เราจะพาพวกเรามากันที่จังหวัดลำปางครับ บ้านพระยาสุเรนทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองโบราณเก่าแก่นะฮะบ้านเรือนโบราณเก่าแก่จากสถาปัตยกรรมโคโลเนียลเนี่ยนะครับในลำปาง ที่คุณค่าแห่งการอนุรักษ์เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มาตั้งแต่ปี 2433 ถึงปี 2466 นะฮะแล้วก็เป็นบ้านของมหาอำนาจ นะฮะตรีพระยาสุเรนทรราชนะครับเดิมที่ก็ชื่อเจิมจารุจินดา อาจจะถือว่าเป็นผู้ว่าราชการคนแรกนะครับของเมืองลำปางเลยก็ว่าได้ และวันนี้ได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะฮะ โอ้โหถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเมืองลำปางเลยทีเดียวครับ วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ใครมาที่ลำปางแล้วไม่ได้มาที่บ้านพระยาสุเรนทร์นะครับ ที่นี่เนี่ยนะครับผมว่าแหมเหมือนกับมาไม่ถึงลำปางเลยทีเดียวนะครับ ก็น่ายินดีสำหรับชาวลำปางนะครับ คือ ครอบครัวดวงรัตน์วันนี้นะครับได้ซื้อที่ดินแห่งนี้และชุบชีวิตบ้านหลังนี้ให้เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครอบครัวนี้ได้ซื้อที่ดินมาอย่างยาวนานในช่วงของ สงครามนะฮะแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้ามาในจังหวัดลำปาง แล้วก็ปรากฏว่าแน่นอนแล้วครับก็กลัวจะมีการไม่มั่นคงเกิดขึ้น ก็มีการขายที่ดินนี้ ซึ่งก็ครอบครัวดวงรัตน์เนี่ยก็ได้ซื้อไว้นะครับ สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เข้ามาส่วนในของคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทบ้างนะครับ ที่นี่ก็มีเครื่องดื่มอาหารโอ้ถือว่าอาหารนั้นอร่อยมากเลยนะครับ ก็มีอาหารเป็นเซต รองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเมืองลำปางได้อย่างดีเลยทีเดียว ร้านอาหารก็เปิดนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้านะจนถึง 4 ทุ่มเลยในแต่ละวัน แต่ปูกุ้งอะเอ้ยปู อืม รสชาติอร่อยหมดเลย อร่อยหมดเลย
โอเคเนาะ
อืม
ไปกันเลย
ได้เวลาก่อนกลับบ้านใน One day Trip วันนี้ครับ ท่องเมืองของลำปางสะพานรัชดาภิเษก ก่อนกลับบ้านทริปนี้นะครับ